สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแกงส้มไข่ปลาริวกิวใส่หน่อไม้ดองกันค่ะ ไข่ปลาริวกิวที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วใส่ข่าใบมะกรูดตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่ไข่ปลาลงไปลวกก่อนนะคะ เพื่อลดกลิ่นคาวค่ะ ค่อยๆคนนะคะ เราจะลวกให้ไข่ปลาสุกประมาณ 60% เท่านั้นนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ลวกให้เนื้อไข่ปลาเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปในกระทะค่ะ ตามด้วยพริกแกงส้มนะคะ คนให้พริกแกงละลายก่อนนะคะ ตามด้วยหน่อไม้ดองที่ล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทรายลงไปค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำมะขามเปียกนะคะ และเกลือค่ะ น้ำปลา ใส่น้ำมะนาวและผงปรุงรสลงไปด้วยค่ะ แต่ในคลิปเราไม่ได้อัดไว้นะคะ ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ปลาลงไป รสชาติแกงส้มจะออกเปรี้ยวนำนะคะ ใครชอบรสชาติแบบไหนสามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ ปล่อยเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ในส่วนของไข่ปลาถ้าชอบแบบเป็นเม็ดๆก็สามารถแกะออกจากถุงได้นะคะ แต่วันนี้เราจะขอแกงแบบทั้งถุงเป็นก้อนอย่างนี้เลยค่ะ แกงส้มของเราเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานแกงส้มนะคะ ก็สามารถนำเมนูนี้ไปทำได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ